สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง ชาวนาไทยทำไมถึงปลูกข้าว แล้วยังจนทำไมถึงไม่รวยเหมือนชาวนาญี่ปุ่น อันนี้เราไม่ได้มาดิสเครดิตของชาวนาไทยนะครับ เพราะผมก็ชาวนาคนหนึ่ง แต่ผมจะมาพูดถึงปัญหานะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่รวย อย่าว่าไม่รวยเลยนะครับ แค่จะพอมีกินหรือใช้นี่ก็ยังยากเลยครับ เอาแค่สรุปง่ายๆก็คือ ต้นทุนสูงนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ย ตั้งแต่8 ปีมาเนี่ยครับ โดยเฉพาะปีนี้ ต้นทุนสูงทุกอย่าง สรุปก็คือเป็นตัวเลข ในเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ต้นทุนสูงนี่เกิดมาจากอะไร อันนี้ก็ยังไม่อยากจะพูดถึงเรื่อง ยังไม่โยงเข้าการเมืองนะครับ แต่ก็จะพูด มีแนวโน้มว่าก็เพราะมีรัฐบาลโง่ๆชั่วๆนี่มาบริหารอยู่ ต้นทุนทุกอย่างก็เลยสูงขึ้น ไม่เห็นหัวชาวนาเอาครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องต้นทุนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันครับ อาจจะสูงกว่าอาจจะต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็ อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ บางพื้นที่นี่สูงกว่าแน่นอน อันนี้ชาวนาไทยมันมีอัตราราคาเช่านาบางพื้นที่นะครับ 1,000 ต่อไร่ บางพื้นที่ก็ 2,000 นะครับ ต่อไร่ต่อปีนะครับ ซึ่ง คิดเป็นต่อรอบการทำนาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินเลยนะครับเนี่ย ต่อ1ไร่นะครับ อันนี้เฉลี่ยนะครับอาทิเช่นพวก ค่าเช่านาเนี่ยก็เฉลี่ยไปก็ประมาณ 500 ถึง 1,000 แล้วก็การทำนา1รอบ แล้วก็ค่าฉีดยา 50 บาทต่อไร่ สูบน้ำใส่นาค่าเชื้อเพลิงดีเซลโดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับน้ำมันก็ เกือบลิตรละ40แล้วครับบางพื้นที่ก็40แล้ว ทั้งดีเซลทั้งเบนซิน อันนี้แค่เฉลี่ยนะครับ500 บาทต่อไร่แต่บางพื้นที่ก็เป็นพันนะครับ ค่าปั่น300 บาทต่อไร่ ค่าตีดินค่าลูบ ค่าชักล่อง3 บาทต่อไร่ ยังมีค่าแรงอีกกี่บาทครับไม่ว่าจะเป็นค่าแรงการหว่านเมล็ดพันธุ์นี่บางพื้นที่ก็60 บาทต่อไร่ ค่าแรงฉีดยาคุมนา คุมหน้าเทือกนะครับ <coughs> อันนี้ถ้าไม่ได้ทำเองนะครับนี่ ก็60 บาทต่อไร่3 วันนะครับ ค่าแรงฉีดยาคุมค่าอีก อันนี้ช่วงระยะเวลา 8-10 วันก็60 บาทต่อ1ไร่ ค่าข้าวปลูกอัตรา2 ถังครึ่งนะครับต่อ1ไร่ ก็ถังละ ก็คูณไป2ถังครึ่งนะครับอันนี้ ก็เท่ากับ400 บาท รวมค่ายาคุมเลนคุมค่ายาฆ่าแมลงรวมแล้วก็ประมาณ เกือบ 3,000 บาทต่อไร่นะครับ อันนี้ยังไม่รวมปุ๋ยนะครับ ก็ยังมีขั้นตอนการบำรุงรักษาได้แก่พวกวิทน้ำใส่นาฉีดน้ำสูบน้ำใส่นาหลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว 8-12 วันก็ฉีดยากำจัดแมลงศัตรูพืชระยะ 15-20 วันอีกค่ายาก็200 บาทต่อ1ไร่ ค่าแรง60 บาทต่อ1ไร่รวมแล้วก็ประมาณ100 200เกือบ300 บาทต่อ1ไร่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยระยะที่1รอบหนึ่งนะครับ ช่วง 18-25 วันเนี่ย ลูกละ 1,500 นะครับเฉลี่ยนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นปุ๋ยสั่งตัดสูตร 4600 บวก 16 20 0 ก็อัตรา1ต่อ3ก็1ถุงต่อ3ถุงนะครับ หว่านรอบแรกในครึ่งลูกต่อ1ไร่750 บาทต่อ1ไร่ค่าแรงก็60 บาทอันนี้ถ้าไม่ได้หว่านเองนะครับ รวมแล้วก็เกือบพันต่อ1ไร่ ต่อมาก็ฉีดยากำจัดแมลงพวกยาบำรุงพวกฮอร์โมน ต่างๆอายุข้าวนี่30-40 วันก็ ค่ายากำจัดแมลงบวก ฮอร์โมนต่างๆก็250 บาทต่อ1ไร่ค่าแรงบวกค่าแรง60 บาทต่อ1ไร่รวมแล้วก็300เกือบ400 บาทต่อ1ไร่ จากนั้นมาใส่ปุ๋ยรอบที่2ช่วงอายุข้าว 50-60 วันก็ลูกละ 1,200 ถึง 1,500 ก็สูตร16 20 0นะครับนี่แล้วแต่พื้นที่นะครับ ว่ารอบที่2ครึ่งลูกก็1ไร่ใส่ระยะ ข้าว 50-60 วัน ก็ประมาณ600 บาทต่อ1ไร่ค่าแรงอีก50 บาทต่อ1ไร่รวมแล้วก็เกือบ700 บาทต่อ1ไร่ ฉีดยากำจัดแมลงศัตรูพืชเพลี้ยกระโดดยาบำรุง พวกยากำจัดเชื้อรา ช่วงอายุข้าว 70-80 วันนี่ก็ ค่ายาก็300 บาทต่อ1ไร่ค่าแรงอีก60 บาททั้งหมดก็360 บาทเกือบ400ค่ายากำจัดแมลงศัตรูพืชยาบำรุงเชื้อโรคต่างๆอายุข้าว90 วันนะครับนี่ค่ายา300บวกค่าแรงอีก60 บาทรวมแล้วก็360 บาทต่อ1ไร่นะครับนี่ต่อ1ไร่นะครับนี่ อันนี้ยังไม่ มาถึงช่วงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่เมื่ออายุข้าวเก็บเกี่ยวแล้วแต่อายุข้าวนะครับนี่อายุประมาณ115ถึง120 วัน ค่ารถเกี่ยวข้าวนี่บางพื้นที่ก็450บางพื้นที่ก็800บางพื้นที่ก็600นะครับเฉลี่ย1ไร่ ค่ารถที่ เข็นไปลงสีครับ ตันละ200รวมแล้วก็600ถึง 1,000 ต่อ1ไร่นะครับ แล้วก็ต้นทุน ผันแปรนะครับ500 บาทต่อ1ไร่รวมทั้งต้นทุนทั้งหมดเนี่ย 6,430 บาทต่อ1ไร่คิดเป็นผลผลิตต่อต้น คือต้นทุนการผลิตนี่ 6,430 บาทถึง 8,500 บาทจะได้กำไรประมาณ 1,000 กว่าบาทต่อไร่นะครับ จะมีต้นทุนผันแปรอีกหลายๆอย่างนะครับพวกภัยแล้งภัยธรรมชาติน้ำท่วมอีกนะครับนี่ อันนี้ มาบอกแค่คร่าวๆนะครับ อันนี้หากเกิดโรคระบาดนะครับหรือภัยธรรมชาติอย่างบอกเมื่อกี้ก็คือน้ำท่วมหรือพวกโรคระบาดต่างๆพวกเชื้อรา ที่เป็นสาเหตุต้องเพิ่มเป็นสาเหตุที่ต้องเพิ่มต้นทุนในการผลิตเข้าไปอีกนะครับต้นทุนผันแปรก็กรณีไม่มีการว่าจ้างงานก็สามารถทำด้วยตนเองทั้งหมดนะครับอันนี้ เช่นหว่านเมล็ดพันธุ์หว่านปุ๋ยฉีดยาทุกประเภทก็สามารถประหยัดได้ถึง510 บาทต่อไร่อันนี้ถ้าทำเองนะครับ ก็จะประหยัดไปได้เยอะแต่ต้องคิดถึงค่าแรงของเกษตรกรด้วยนะครับวันละ300 บาทอันนี้ค่าแรงตัวเองนะครับ ซึ่งทางโซนภาคอีสานในภาคเหนือสามารถทำได้เนื่องจากแต่ละครัวเรือนมีพื้นที่น้อย เฉลี่ยก็ 10-20 บาทต่อหนึ่ง เฉลี่ยก็ครัวเรือนละ 10-20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับแต่ส่วนภาคกลางนี่ก็เป็น 30-40 ไร่ขึ้น ผู้ใดก็ทำเป็นอาชีพพวก นาแถวชลประทานนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับ ทีนี้ นี่ยังไม่ได้บอกราคาข้าวนะครับราคาข้าวแต่ละพื้นที่ก็6 บาท7 บาท8 บาทขึ้นขึ้นลงลง เวลาขายไปก็เฉลี่ยก็บางพื้นที่ก็ไม่ได้นะครับ ถึงก็ขาดทุน ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ